ไหนใครกำลังตามหานิยายเกาหลี ที่ได้ทั้งรอยยิ้มแล้วก็น้ำตากันบ้าง ถ้ายังตามหากันอยู่นะคะ บอกเลยว่าปาฏิหาริย์100วันกับชีวิตที่หายไปเนี่ยต้องเอามาอ่านกันเลยทีเดียว เพราะว่าหน้าเมื่อกี้ยังหัวเราะอยู่ดีๆ หน้าต่อไปคือน้ำตาไหลแล้วนะ สำหรับเรื่องนี้ความเป็นมาก็คือว่าเป็นชีวิตของชายหนุ่มสองคนที่มาสลับร่างกัน ไอ้ทวัยเดียวกันมาสลับร่างกันมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่นี่ดันเป็นกายหนุ่ม 60 กับหนุ่ม 18 มาสลับร่างกัน ความป่วนมันก็เลยบังเกิด แถมหนุ่ม 60 เนี่ยยังเป็นประธานบริษัทด้วยนะ แต่หนุ่ม 18 เนี่ยสอบบางทียังจะไม่ผ่านเลยมั้ง ทั้งสองก็เลยต้องปรับจูนกันเยอะ ตอนช่วงนี้เนี่ยแหละที่มันสนุก อ่ะเข้าช่วงของสปอยกันหน่อยละกัน เรื่องราวของหนุ่มวัย 60 ที่ว่ากำลังจะเสียชีวิตแล้ว จากโรคมะเร็งได้ไปอยู่ในร่างของเด็ก 18 ส่วนเด็ก 18 ที่ใช้ชีวิตไปวันๆอย่างยากเข็ญเพราะว่ามีแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็โดนอุบัติเหตุรถชนทำให้เสียชีวิต แต่พอลืมตาตื่นขึ้นมาเขาก็กลายเป็นว่าไปอยู่ในร่างตะลุงซะอย่างนั้น และการสลับร่างกันในครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะคำขอของทั้งคู่ที่ก่อนจะเสียชีวิต ไม่สิเรียกว่าคำขอไม่ได้คำตัดพ้อจากสวรรค์ อย่างตาลุง 60 เขาก็รู้สึกว่าฉันทำงานหนักมาทั้งชีวิตทำไมฉันไม่ได้ใช้ชีวิตเที่ยวเล่นเลยนะ ส่วนหนุ่ม 18 ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ใช้ชีวิตเจ๋งๆเลยทำไมฉันต้องตายด้วย และสวรรค์ก็คงได้ยินเสียงตัดพ้อนี้ ก็เลยทำให้ทั้งสองได้ลองสลับกันใช้ชีวิต 18 ก็ได้ใช้ชีวิตเจ๋งๆ เพราะมีเงินลอยล้นฟ้าโปรยได้ ส่วน 60 ก็ได้ออกมาเที่ยวเล่นซื้อเสื้อผ้าเป็นวัย 18 อีกครั้ง แต่ทว่าความสุขของเขาก็อยู่กันไม่นาน เพราะตอนนั้นเนี่ยเลขที่ถูกสลักบนตัวเขา100วันเนี่ยลดลงเรื่อยๆ และมันก็ไม่สนุกจนตอนที่เหลือหลักหน่วย เพราะว่าพ่อหนุ่ม 60 ของเราเนี่ยเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการก็เลยเริ่มกำเริบ เด็ก 18 ก็เลยต้องมาทนทรมานกับการต่อสู้กับโรค หนุ่ม 60 ก็เลยรู้สึกผิดแทบแย่ การดูแลกันช่วงนี้เลยแบบซึ้งมากจริงๆ เพราะว่าหนุ่ม 18 ไม่เคยโทษหนุ่ม 60 เลยสักครั้งว่าเป็นความผิดของเขา ทั้งสองก็แบบเอาใจช่วยกันจนวินาทีสุดท้ายอะนะใช่แล้วคำว่าวินาทีสุดท้ายนั่นหมายถึงว่ามีคนไม่รอด แต่เอานะปลอบใจอย่างน้อยตอนจบก็ยังเหลือคนรอดอยู่หนึ่งคน นั่นคือหนุ่ม 18 นั่นเองที่ได้รอดชีวิตกลับมาในร่างตัวเองอีกครั้ง กลับมาแล้วเรียกได้ว่าเป็นคนละคนเลยแหละ จากที่ไม่เอาไม่ตั้งใจเรียนตอนนี้ก็คือตั้งใจเรียนเตรียมสอบเข้า โรงเรียนดีๆ แล้วก็ไปทำงานในที่ดีๆ แล้วที่ทำงานนั้นก็คือของตะลุงคนนั้นนั่นแหละ เรียกได้ว่าเรื่องนี้ครบทุกรสกลมกล่อมน้ำตารอยยิ้มมาหมด ใครชอบรสนี้ไปค่ะไปเลย